กิจกรรมในคาบนี้ควายได้แจกโพสต์อิทให้กับนักเรียนคนละหนึ่งแผ่นค่ะ เพื่อที่จะให้นักเรียนเขียนชื่อจังหวัดที่เป็นคำสมาสและคำสนธิลงไปนั่นเอง เลือกมาแค่จังหวัดเดียวพอค่ะ โดยก่อนหน้านี้ควายก็ได้นำชื่อเดิมของแต่ละจังหวัดมาให้นักเรียนได้รู้จัก ว่าจังหวัดในประเทศไทยที่เราเรียกเป็นภาษาทางการจนคุ้นชินในปัจจุบันเนี่ย เดิมแต่ละจังหวัดก็จะมีชื่อเรียกเดิมเป็นของตนเองมาก่อนค่ะ
แล้วให้นักเรียนลองพิจารณาดูว่า จังหวัดในประเทศไทยเราเนี่ยมีจังหวัดไหนบ้างที่ใช้หลักการสร้างแบบคำสมาสอย่างเช่นที่พิษณุโลกเราเนี่ยก่อนหน้านี้ชื่อว่าจังหวัดอะไรชื่อว่าอะไรก่อนที่จะมาเป็นพิษณุโลก เมืองอะไรคะ เมืองหัวแคว
เมื่อนักเรียนเลือกได้แล้วก็นำมาเขียนลงในโพสต์อิทจากนั้นก็นำมาแปะบนหน้ากระดานได้เลยค่ะ จังหวัดใครมีชื่อเดิมว่าอะไรบ้าง เม้นมาได้เลยนะคะ สัปดาห์นี้ควายแรกคาบสอนฉ่ำเลยค่ะ วันนี้เลยสอนเช้าสามบ่ายสามเลย เพราะว่าวันศุกร์นี้ควายไปราชการค่ะ เจอกันใหม่ อี พี ถัดไปค่ะ บ๊ายบาย